วีคที่ผ่านมานะคะมีหูฟังอยู่ตัวหนึ่งกำลังเป็นกระแสในกลุ่มผู้ใช้งานมากๆ ตัวนี้ค่ะมีชื่อว่า tozo NC7 Pro มากับราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็มาพร้อมกับการตัดเสียงรบกวนที่แบบดีเวอร์วังมากๆ รวมทั้งนะคะถึงราคาเบาๆแบบนี้แต่ว่าเบสเนี่ยให้มาแน่นเลยทีเดียว tozo เนี่ยสร้างเรื่องอีกแล้วนะทำแต่ของเจ๋งๆออกมาจะเป็นยังไงจะสมกับที่ในกลุ่มเนี่ยเขาคุยกันไหมวันนี้ค่ะมาเล่าให้ฟังพร้อมๆกันเลย ใช่แล้วทุกคนราคานี้ได้การตัดเสียงรบกวนแบบที่เป็น ANC หรือว่า Active Noise Cancellation นั่นเองค่ะ การทำงานเนี่ยง่ายมากๆเลยนะ คุณสามารถเชื่อมต่อกับมือถือของคุณนะคะ เพื่อทำการปรับแต่งในเรื่องนี้ได้หลากหลายอย่างเลย ตัวนี้นะคะจะสามารถตัดเสียงรบกวนเนี่ยได้สูงสุดถึง สามสิบห้า เดซิเบล ซึ่งสำหรับอุ้มเนี่ยเพียงพอสำหรับการใช้งานนะคะ และถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่คือบางตัวบอกว่ามี ANC ใช่ไหมมีระบบตัดเสียงรบกวน แต่ว่าตัดออกมาแบบมีแค่มีอ่ะ แต่ว่าตัวนี้มีแล้วดีนะคะ มีแล้วดีไม่พอเพราะว่าเวลาที่อุ้มปรับนะไปแต่ละโหมดใช่ไหมคะอุ้มจะรู้สึกเลยว่าคุณภาพเสียงเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะเบสยังแน่นเหมือนเดิม แต่ว่าที่ช่วยมากๆนะคะ ก็คือช่วยให้เสียงภายนอกเนี่ยมันไม่เข้ามารบกวนเรานั่นเองค่ะ ทีนี้อุ้มพามาดูแล้วกันนะว่ามันสามารถจะเลือกโหมดอะไรได้บ้างค่ะ โหมดแรกนะเรารู้อยู่แล้วตัวนี้คือ noise cancellation นะคะ เป็นการตัดเสียงรบกวนแบบเต็มรูปแบบเลยทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวอุ้มจะมาพูดเรื่องของจุกยางต่อละกันนะคะว่ามันมีผลยังไงบ้างเนาะ ต่อไปค่ะเป็น transparency mode ค่ะ ตัวนี้เนี่ยอุ้มสามารถจะใส่ที่หูฟังนะคะ แล้วก็สนทนากับคนอื่นได้นะ เช่นสมมุติว่าใครเนี่ยที่เดินทางนะคะแล้วกังวลว่าอุ้ยเสียงรอบข้างเนี่ยจะไม่เข้ามาเลย คุณสามารถเปิดโหมดนี้นะคะ เพื่อใช้งานร่วมกันไปได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้ค่ะ Reduce Wind Noise ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นเรื่องของการตัดพวกลมเสียงลมต่างๆใช่ไหมคะเพื่อใครนะคะไปขี่มอเตอร์ไซค์ขี่จักรยานหรือว่าไปวิ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยตัดเสียงพวกลมเนี่ยที่เข้ามาได้เยอะมากๆเลย ต่อมาค่ะก็จะเป็น Leisure Mode ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตัดเสียงรบกวน แต่ว่าไม่สูงสุดนั่นเอง เช่นสมมติไปนั่งในร้านกาแฟอยากจะได้ยินเสียงรอบข้างอยู่บ้างนะคะ ก็เหมาะสำหรับตัวนี้ หรือจะเป็น normal mode ค่ะ อีกไฮไลท์หนึ่งนะคะ คุณสามารถจะ custom pattern ได้คืออะไร คุณเลือกได้เลยนะคะว่าต้องการจะให้ตัดเสียงรบกวนระดับไหน อันนี้แล้วแต่เราชอบนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยเพราะว่าการปรับแต่งแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยเรียกว่าเหมาะกับสถานการณ์นั้นเนี่ยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อกี้เนี่ยผมพูดเรื่องของจุกยางไปนิดนึงใช่ไหมก็ต้องบอกว่าจุกยางตัวนี้นะคะ มันจะเข้ามาช่วยมากๆเลยเวลาที่เราใส่เข้ากับหูของเรา ควรจะเลือกนะคะ ให้มันพอดีกับหูนะ อย่างอุ้มเองหูเล็กนะคะ ก็อาจจะเลือกอันเล็กสุด ซึ่งในกล่องเนี่ยมีมาให้ด้วย ในกล่องเนี่ยไม่ได้มีแค่ไซส์เดียวนะทุกคน เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ในกล่องนะคะจะให้จุกยางมาคุณดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไซส์ด้วยกันนะคะ ก็คือ ห้า ตรงนี้แล้วก็ที่อยู่กับที่ตัวหูฟังนะคะ ที่ใส่กันอยู่นะตอนนี้ด้วย จุกยางนะคะจะทำงานร่วมกับไอตัวเทคโนโลยี ANC นะทำให้ซีลนะคะ เสียงรบกวนข้างนอกเนี่ยเข้ามาได้เยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอาจจะลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะไปเปลี่ยนจุกยางนะคะ ก็สามารถจะดึงนะคะ เปลี่ยนตรงนี้ได้ง่ายๆเลยนะฟึบคุณสามารถไปซื้อนะคะ เดี๋ยวนี้มีจุกยางให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ ซึ่งจุกที่ให้มาเนี่ยถือว่าพอดีหูดีนะคะ แล้วก็ใส่ได้สบายดีด้วย โอเค มาถึงอีกเรื่องนึงนะคะ ที่หลายคนน่าจะอยากรู้ค่ะ คือคุณภาพเสียงมันเป็นยังไงบ้างใช่ไหมก็ต้องบอกเลยว่าราคานี้นะคะ เบสของมันเนี่ยแน่นกว่าที่คิดไว้ค่ะ หลายคนเนี่ยจะเอาตัวนี้เนี่ยไปเทียบกับตัว Golden เอ็กซ์ วัน ที่เพิ่งรีวิวกันไปใช่ไหมคะ ตัวนั้นสำหรับอุ้มเองเนี่ยถือว่าเป็น flagship เนาะก็จะให้ความกลมกล่อมกว่านะคะ แต่ว่าตัวนี้ราคาถูกกว่าเกือบครึ่งนะ เพราะฉะนั้นค่ะ เบสมันนะไม่ธรรมดานะคะ มันมาแบบแน่นกระชับนะคะ อาจจะไม่รู้สึกถึงความสั่นหรือความตึบมากนะค่ะ แต่สิ่งที่ทำได้เก่งคืออะไรรู้ป่ะ ตัวนี้นะคะสามารถฟังเพลงเนี่ยในโทนสว่างนะคะ พวกแบบอุ้ย T-pop ต่างๆเนี่ยฟังออกมาได้มันมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกเลยว่าบางเพลงนะที่เป็นแบบแนว dance นะคะ หรือว่าเป็นแนวอะไรที่แบบค่อนข้างจะไม่ได้หนักมากนะค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะฟังได้ดีมากๆเลยทีเดียวเนาะ ทีนี้ค่ะผมขอพามาดูเรื่องของ อี คิว นะคะ Equalizer นิดนึงค่ะ ที่ราคานี้อุ้มไม่น่าเชื่อเลยก็คือทั้งเรื่องของการตัดเสียงรบกวนที่เป็น เอ เอ ซี แล้วก็มีระบบ อี คิว เนี่ยมาให้แบบเยอะมากๆนะคะ คุณสามารถเข้ามาปรับแต่งในแอปพลิเคชันได้เลยผมกด More Sound Effect ให้ฟังนะคะ ตัวนี้ค่ะคุณสามารถมาเลือกได้นะว่าจะมี Standard มี Bass Plus นะคะ มี Classical โอ้มีเลือกเต็มไปหมดนะคะ หรือว่าจะเลือก Customize เองก็ได้ อย่างนี้นะคะเป็นแบบ Bass Plus นะคะ ก็จะได้เรื่องของความแน่นเนี่ยของ Bass ขึ้นมาอีกนิดนึง ส่วนอุ้มเนี่ยอุ้มตั้งค่าไว้ประมาณในรูปแบบนี้ อันนี้คือเป็นแบบที่อุ้มชอบนะคะ รู้สึกว่าการปรับแต่งแบบนี้มันตรงกับที่หูอุ้มฟังดีนะ ซึ่งตัวนี้เองนะคะก็จะมีระบบที่เป็น wear detection นะคะ คุณสามารถจะถอดออกจากหูเนี่ย แล้วก็นะคะ ตัวนี้จะหยุดอัตโนมัติอีกด้วย ยังไงเนี่ยอุ้มอยากให้ไปฟังนะคะ คุณภาพเสียงนี้ที่ทางทาง TOZO Thailand เนี่ยทำการ test นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะเปิดให้ฟังว่าเป็นไงบ้าง
แต่อย่ามาจิกถ้าให้มันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กแต่กลายเป็นเรื่องใหญ่
เป็นไงบ้างคะ ฟังออกมาเพราะเลยใช่ไหมเพราะอย่างเดียวไม่พอทุกคนรู้สึกถึงความสว่างของเสียงนะคะ เวทีเสียงค่อนข้างกว้าง เบสเนี่ยถือว่าแน่นนะ อาจจะไม่ได้โดดเด้งออกมามากนักนะคะ แต่ว่าโดยรวมถือว่าทำได้ดีเลย ปรับ อี คิว นะคะในแอปหน่อยนะ แล้วมันจะถูกใจคุณมากยิ่งขึ้น อันนี้จากที่อุ้มใช้งานมานะ ทีนี้ถามว่าทำไมเสียงมันถึงดีนะคะ ก็ต้องบอกว่าทาง TOZO เองเนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า OrigX Acoustic Technology นะคะ เทคโนโลยีนี้เนี่ยจะช่วยเนี่ยทำเรื่องของแบบพวกท่อนำเสียงต่างๆนะคะทำให้นะเสียงนะตั้งแต่ตัวที่ดอกลำโพงเนี่ยส่งเนี่ยมาถึงหูของเรานะคะ รูหูของเราเนี่ยมันเรียกว่าลดนะคะ อัตราการสูญเสียเนี่ยของคลื่นความถี่เสียงไป เพราะฉะนั้นนะคะ เสียงที่เราจะได้ยินนะจากหูฟังของทาง TOZO ค่ะ ก็จะได้ยินเต็มทุกย่านความถี่นะคะ แล้วก็ชัดเจนนะคะ คมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะตัวที่เป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม อีกด้วยนะคะ ก็จะช่วยลดนะบางตัวเนี่ยไปต่อกับมือถือของเรานะคะ แล้วก็กินแบตด้วย บางตัวก็อาจจะมีอาการกระตุกนะคะ หรือว่าแบบเสียงหลุดไปอะไรแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นเลย และตัวนี้เองนะคะก็จะมาพร้อมกับ Dynamic Driver เนี่ยขนาดอยู่ที่ เจ็ด มิลค่ะ รองรับ codec นะคะ ก็จะเป็น เอ เอ ซี นะกับ เอส บี ซี นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมามาตรฐานกันน้ำนะคะ จะอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ หก นั่นเอง แล้วก็มี Wear Detection เนี่ยค่ะ อย่างที่เล่าไป ตัวนี้การ control ของมันนะคะ จะใช้การแตะนะที่ข้างๆแบบนี้นะคะ แตะหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อทำการเปลี่ยนโหมดนะ สองครั้งนะคะ เพื่อไปเพลงข้างหน้าย้อนกลับอะไรแบบนี้นะคะ สามารถมาตั้งค่าในตัวแอปพลิเคชันได้เช่นเดียวกัน ใช่แล้วทุกคน เจ้าตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับไมค์ข้างละ สาม ตัว รวมกันเนี่ยเป็น หก ตัวนะคะ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีการตัดเสียงรบกวนนะที่ตัวไมค์นะคะ หรือว่า อี เอ็น ซี อีกด้วย ทำให้เวลาที่เราคุยนะคะ ก็จะช่วยลดตัดเสียงรบกวนนะ ทำให้ผู้สนทนานะคะ ที่อยู่ปลายสายเนี่ยได้ยินเสียงเราอย่างชัดเจนอีกด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้รดน้ำต้นไม้
ได้เอาต้นไม้ที่ตายทิ้งค่ะ
ทำไมมันถึงตายอ่ะ
เพราะว่ามันไม่มีใครรดน้ำค่ะไม่มีใครอยู่บ้าน
เพราะว่าไปเที่ยวกันหมดใช่ไหมช่วงปีใหม่
เที่ยวปีใหม่กันหมดไม่มีใครอยู่บ้าน
แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
จะไปไต้หวันค่ะ
ไปไต้หวันเลย ไปกี่วันคะ
จำไม่ได้ค่ะ
ไปหลายวัน
ห้าหกวันมั้งคะ
โอเคอ่ะดูต้นไม้ไปแล้วกัน
อ่าทีนี้ทุกคนมาถึงเรื่องของแบตกันบ้างค่ะ ใช้งานมาอย่างดีแล้วแบตเป็นยังไงบ้างค่ะ จะบอกว่าตัวนี้น่าจะเป็นเคสชาร์จนะที่แบตอึดที่สุดแล้ว เพราะว่ามันใช้งานรวมกันนะคะ ได้ถึง สามสิบเก้า ชั่วโมงเลยทีเดียว สามสิบเก้า ชั่วโมงเยอะมากเลยทุกคน ถ้าทีนี้นะคะเราหยิบออกมานะใช้งานนะคะ ต่อรอบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ชั่วโมงครึ่งถ้าเราปิดนะคะ เอ เอ็น ซี นั่นเองค่ะ เดี๋ยวใส่กับหูให้ดูนิดนึงละกันว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ข้างขวาอันนี้คือข้างซ้ายนะคะ ก็ใส่สบายดีนะ จะบอกว่าอย่างอุ้มหูเล็กนะคะ ตัวจุกยางที่อยู่ในกล่องเนี่ยอันเล็กสุดนะคะ ใส่เข้าหูอุ้มพอดีเลยผู้หญิงไม่ต้องห่วงนะคะ สามารถจะซื้อมาใช้งานได้ ซึ่งใครรูหูใหญ่นะคะ ก็มีแบบอันใหญ่ให้นะคะ เป็นจุกยางอันใหญ่ให้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าตอบโจทย์สุดๆไปเลยนะ ทีนี้ค่ะอุ้มอยากจะพามาดูน้ำหนักนิดนึงค่ะ ว่าตัวของมันเนี่ยน้ำหนักเป็นไงบ้างนะคะ เอาหูฟังข้างนึงก่อนละกัน น้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดสาม กรัมนะคะ ก็ตามมาตรฐานนะทุกคน ทีนี้ค่ะถ้ารวมเคสชาร์จด้วยค่ะ น้ำหนักจะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า กรัมเท่านั้นเอง เฮ้ย แบตอึดนะทุกคน แล้วก็ถือว่าไซส์ของเคสเนี่ยพกพาง่ายนะคะ อยู่ในมืออุ้มประมาณนี้เอง ตอบโจทย์แน่นอนนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ไม่ชอบนะคะ พกพาเคสเนี่ยที่มีขนาดใหญ่นะ ตัวนี้แบตอึดอีกด้วยแหละ เพราะฉะนั้นนะคะ tozo nc7 Pro ตัวนี้ค่ะ ก็จะกลายเป็นหูฟังนะราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่อุ้มอยากจะแนะนำนะคะ เผื่อใครเนี่ยจะเอาไปใช้งาน ไม่ว่าจะไปฟังเพลงนะคะ ดูซีรีส์ หรือเอาไปนะคะ ไปทำงานวิดีโอคอลนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลย แถมเคสนะคะ ราคานี้คุณชาร์จแบบที่เป็น ยู เอส บี Type C ก็ได้ และยังชาร์จแบบ Wireless ได้อีกด้วยนะคะ โอ้สุดยอดมาก สมแล้วนะคะที่ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าของหมดเร็วมากๆนะคะ แล้วก็เรียกว่าแทบจะขาดตลาดแล้วทุกคน ตัวนี้เนี่ยจะรับประกันนะคะจากศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็มเลย เดี๋ยวอุ้มจะให้เข้านะคะ ไปสั่งซื้อเนี่ยทางช่องทางที่เป็น tozo Official ต่างๆนะคะ เดี๋ยวใส่ไว้ในลิงก์ใน description ด้านล่างละกัน วันนี้นะคะขอฝากไว้ประมาณนี้ละกันกับเจ้า tozo nc7 Pro ค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่กันหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย